ถ้าเราเลือกออกกำลังกายตอนท้องว่าง ร่างกายจะใช้ไขมันได้ดีกว่าหรือเปล่าคำตอบคือใช่นะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยใช้พลังงานจากทั้งสองแหล่งคือส่วนของคาร์โบไฮเดรตโดยเวลาเราทานแป้งทานข้าวเนี่ยร่างกายจะเก็บสะสมไว้ในกล้ามเนื้อ แล้วก็ในตับในรูปของไกลโคเจนนะครับไว้เป็นแหล่งพลังงาน เวลาเราออกแรงหนักๆเข้มข้นอย่าง weight training เนี่ยร่างกายก็จะใช้แป้งเป็นหลัก ในส่วนต่อมาคือส่วนของไขมันเมื่อเราทานเยอะกว่าที่ใช้ทั้งวันนะครับสมมติว่าทั้งวันเนี่ยเราใช้พลังงานไปประมาณ 2,000 แต่เราทานเข้ามา 2,500 ไอ้ส่วน 500 แคลที่เหลือเนี่ยร่างกายจะเก็บในรูปของไขมันนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของกล้ามเนื้อแน่นอนฮะกล้ามเนื้อสร้างจาก weight training นะครับเมื่อเราไปกระตุ้นโดย weight training แล้วเราทานโปรตีนเข้ามา ร่างกายก็จะสร้างกล้ามเนื้อเก็บไว้ ซึ่งร่างกายจะสลายกล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานนั้นเนี่ยมีโอกาสยากมากๆครับยกเว้นแต่ว่าคุณไม่ได้ทานติดต่อกันนานๆภาวะการสลายกล้ามเนื้อจะเริ่มสูงขึ้น คุณไม่ได้ weight training นานๆร่างกายก็ไม่มีความจำเป็นต้องเก็บกล้ามเนื้อนั้นไว้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งพลังงาน2หลักจริงๆเนี่ยที่ร่างกายใช้ตลอดเวลานะครับคือส่วนของแป้งแล้วก็ส่วนของไขมัน ซึ่งเมื่อร่างกายใช้แป้งไปเยอะๆนะครับจนแป้งมันเหลือน้อยร่างกายก็จะสวิชนะครับหรือสลับมาใช้สัดส่วนไขมันเนี่ยในสัดส่วนที่มากขึ้นแล้วก็สูงขึ้น นั่นหมายความว่าเมื่อเราไม่ทานอาหารนะครับไม่ได้ทานแป้งอะไรเข้ามาเลยนะครับร่างกายก็จะสลับมาใช้ไขมันเนี่ยในสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับมีงานวิจัยว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเมื่อเราออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาร์ดิโอเป็น weight training ร่างกาย burn ไขมันได้ดีขึ้นครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับเมื่อเรามีการศึกษาไประยะยาวเช่น4สัปดาห์6สัปดาห์ครับก็พบว่าไม่ว่าคุณจะออกตอนท้องว่างหรือคุณจะทานก่อนแล้วไปออกเนี่ยนะฮะผลที่ได้คือการลดไขมันมันไม่แตกต่างกันเลยครับถ้าเรามีการควบคุมพลังงานแคลอรี่เนี่ยให้มันเท่ากันในแต่ละบุคคลหมายความว่าถ้าเกิดว่า คนคนนั้นเนี่ยเผาผลาญ 2,500 แคลแล้วเราให้เขาทาน 2,000 ติดลบ 500 แคลเนี่ยกับอีกคนหนึ่งสมมุติเขาเผาผลาญ 2,000 แคลเราให้เขาทาน 1,500 ติดลบ 500 ติดลบเท่ากันการลดไขมันครับไม่แตกต่างกันเลยนั่นมันบอกอะไรเราฮะ หมายความว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะร่างกายมนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวค่อนข้างดีมากนะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ไขมันไปเรื่อยๆมันกลัวจะเสียชีวิตนะครับเมื่อเราทานอาหารในภายหลังร่างกายมันก็สลับให้ไปใช้พลังงานจากอาหารแทนแล้วเก็บไขมันไว้ก่อนนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งในช่วงท้ายๆของการลดไขมันเนี่ยร่างกายมันหวงไขมันมากนะครับการปล่อยไขมันออกมาเป็นพลังงานเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วการ ออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยมันดีไหมครับ มันดีแน่นอนครับถ้าคุณชอบมันถ้าคุณสะดวกแบบเฮ้ยตื่นมาออกเลยแล้วค่อยไปกิน ข้อดีของการออกตอนท้องว่างเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันลดไขมันดีกว่าอย่างที่เข้าใจกันแต่ช่วยในเรื่องของอะไรครับความสะดวกนะครับบางคนออกแล้วรู้สึกฟีลดีกว่าตื่นมาแบบออกเลยออกทันที แล้วเก็บโควต้าการทานอาหารเนี่ยเอาไว้ทานหลังจากนั้นคือทำให้เราทานได้สะใจมากขึ้นแทนที่เราจะทานมื้อเช้าล่ะแล้วเหลืออีก2มื้อบางคนทาน2มื้อแล้วรู้สึกเอ้ยมันหิวไม่พอถูกไหมครับคุณ diet อยู่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทานมื้อเช้าคุณเก็บมื้อเช้าไปบวกเพิ่ม3มื้อไปทานทีเดียวเหมือนคนที่เขาทำ fasting เนี่ยกลายเป็นว่าการทานแบบนั้นเนี่ยอิ่มกว่าสะดวกกับคุณมากกว่า แต่ส่วนตัวผมเองนะครับเมื่อช่วงระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันผมเหลือน้อยแล้วผมจะไม่นิยมไปออกโดยที่ผมไม่ได้ทานอะไรเหตุผลเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมอยู่ในช่วงเปราะบางที่ร่างกายพร้อมจะสลายกล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานได้ง่ายกว่าปกติอยู่แล้วแน่นอนครับผมพูดถึงการลดที่ไม่ได้ใช้ยาและฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นยิ่งคุณ lean มากเท่าไหร่นะครับโอกาสกล้ามเนื้อหายมากเท่านั้นยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อเยอะมากเท่าไหร่โอกาสที่กล้ามเนื้อคุณจะหายเนี่ยมันยิ่งง่ายเท่านั้นเพราะร่างกายต้องรักษาสมดุลฮะ โดยการทำกล้ามเนื้อให้มันอยู่กับสมดุลเดิมนะครับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเหมาะกับกล้ามเนื้อระดับหนึ่งการที่คุณมีกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ยร่างกายสลายง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณป้อนอาหารให้มันไม่พอไม่ถึงเนี่ยโอกาสที่กล้ามเนื้อจะหายเนี่ยมีสูงมากๆเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้ทานก่อนนะครับแล้วค่อยไปออกในคนที่มีระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันน้อย เพื่อสร้างภาวะ anabolic หรือเสริมสร้างตรงนี้ให้มากที่สุดการที่คุณไม่ทานนะครับจะเกิดภาวะ muscle protein breakdown นะครับการสลายกล้ามเนื้อเนี่ยจะค่อยๆมากขึ้นแต่ถ้าเมื่อคุณทาน1ครั้งจะเกิดภาวะที่เรียกว่า muscle protein synthesis นะครับอัตราการสังเคราะห์โปรตีนของคุณจะสูงขึ้นถ้าคุณ diet นะครับ ภาวะสลายมันมากกว่าสร้างอยู่แล้วหน้าที่ของเราถ้าเกิดเราต้องการที่จะป้องกันการสลายกล้ามเนื้อ คุณต้องทานหลายๆครั้งต่อวันเพื่อกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนให้ได้มากที่สุดป้องกันการเสียกล้ามเนื้อ มากที่สุดครับข้อดีของการทานก่อนออกก็มีครับคือทำให้คุณมี performance ในการออกกำลังที่ดีมากขึ้นงานวิจัยระบุชัดเจนฮะถ้าเกิดคุณเล่นกีฬาพวก endurance นะครับหรืออะไรที่เป็นแบบต้องมีการแบบใช้พลังงานต่อเนื่องยาวๆเนี่ยมันใช้คาร์โบไฮเดรตเยอะแล้วคุณไม่ทานอาหาร 1 ประสิทธิภาพในการออกแรงตก แล้วโดยเฉพาะ weight training ฮะมันใช้แป้งเป็นหลักเลยนะฮะแล้วถ้าคุณไม่ได้ทานแป้งก่อนไป weight เนี่ยโหแรงคุณตกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบออกตอนท้องว่างทำได้ไหมทำได้ครับทำอะไรฮะเหมาะกับคนที่ระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยยังไม่ได้ต่ำมากร่างกายไม่ได้ห่วงไขมันมากนะครับถึงแม้ว่า คุณไม่มีพลังงานจากอาหารร่างกายก็ยังมีไขมันเพียงพอให้ใช้เป็นพลังงานแล้วก็โอกาสเสียกล้ามเนื้อน้อยแต่ถ้าเกิดคุณลีนมากแล้วหรือคุณมีกล้ามเนื้อเยอะผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ออกตอนท้องว่างครับทานก่อนออกดีกว่าป้องกันการเสียกล้ามเนื้อแรงคุณก็ดีมากกว่านะครับลองไปปรับใช้กันดูถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนสงสัยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ gundam ครับ